สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน2รถสวยนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอขายรถขุด KOMATSU PC40MR1 หรือว่ารุ่น 9 นั่นเองลูกค้าคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่นิยมเลยนะครับผมและเป็นรุ่นใหม่ของ KOMATSU เลย ลูกค้าท่านใดที่ สนใจรถขุดแบรนด์ KOMATSU แบรนด์ตลาดอยู่ก็ คันนี้ก็ถือว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้เราถ่ายให้ดูสภาพโดยรวมรอบคันนะครับของรถขุดคันนี้สีสันเดิมๆเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับตู้เก๋งเลย แท็กยางบุงกี่ใบมีดบูมตรง วิดีโอ ถัดมาเรา test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมระบบ การสวิง การเดินเหิน การยกตัว การผ่านดันนะครับผมซึ่ง ทางร้านเราก็ได้ลอง test ระบบดูแล้วนะครับ ระบบก็ไวเร็วแรงเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้จะมีตัวเหยียบเดินเร็ว ได้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นตัวกระต่ายนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของรถขุดคันนี้นะครับ เวลาเราเดินรถขุดในระยะไกลๆ ก็สามารถเหยียบตัวเดินเร็วได้เลยนะครับ ซึ่งจะให้เราถึงที่หมายเร็วขึ้นนั่นเอง เรามาดูสภาพโดยรวมคันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่บุงกีนะครับ สภาพเดิมนะครับ ฟันสีซีกนะครับ ก็บุงกีสวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้เลย ถัดมาดู boom arm นะครับ boom arm เป็นตัวสีเขียวทั้งอันนะครับ มีโลโก้คำว่า KOMATSU อยู่ตรงด้านกลางของตัว boom arm boom arm ตัวนี้สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆเลยทีเดียว boom arm สวยไม่มีการฉีกขาดใดๆ body ตัวรถอันนี้เป็นดีไซน์ทรงกลมมนนะครับ ซึ่ง KOMATSU รุ่นใหม่ๆก็จะดีไซน์ออกมาแบบนี้เกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ๆของเขานั่นเอง รอบคันก็เป็นสีเขียวนะครับ ตัดด้วยสีน้ำเงินตรงกลางของตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองตรงฝากระโปรงทางด้านข้างนะครับ ตู้เก๋งก็สวยครบนะครับ ก็มีกระจกมาครบทุกบานนะครับ ภายในห้องคนขับเป็น control สั้นนะครับ ซ้ายและขวา ของ คนขับนั่นเอง แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์จะอยู่ทางด้านขวามือ ตัวคันเร่งและตัวบังคับผ่านดันก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ซึ่งให้การใช้งานที่ง่ายนะครับ ส่วนตัวเดินทั้งสองข้างจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ลูกค้าสามารถเดิน เหินตรงด้านหน้าได้เลย แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้คล่องตัวเลยทีเดียว เบาะนั่งก็สภาพสวยนะครับ ลูกค้าก็สามารถนั่งได้ดีเลยทีเดียว ถัดมาเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังคันนี้เป็นฝากระโปรงนะครับ ก็สามารถเปิดมาเห็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ ปั๊มนิ้วนะครับ เครื่องก็เดิมๆของเขานะครับ ระบบปั๊มก็เดิมๆของเขาเลย ทางถัดมาดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นแพ control นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็หม้อแบตเตอรี่อยู่ทางด้านข้างนะครับ ส่วนถังน้ำมันดีเซลจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับนะครับ ถัดมามาดูที่ช่วงล่าง ช่วงล่างอันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กยางนะครับ จุดเด่นของแท็กยางเลยคือการเดินเหินบนท้องถนนนะครับ ซึ่งให้การเดินที่ดีเลยทีเดียวนะครับ จะทำให้ถนนไม่ชำรุดเสียหายนะครับ แล้วก็ การเดินบนถนนใช้งานได้ดีมากๆเลย ใบมีดก็สภาพสวยเดิมนะครับ ให้กำลังที่แรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกตัว การยกขึ้น การยกลง ถือว่าดีเลยทีเดียว สภาพโดยรวมคันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ส่วน รูปภาพเพิ่มเติมทางร้านเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้ลูกค้าสามารถติดตามรับชมได้เลย ก็มีรูปภาพรอบคัน รูปภาพเครื่องยนต์ รูปภาพภายในห้องคนขับนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลย คันนี้นะครับ KOMATSU PC 40 MR-1 หรือว่ารุ่น 9 นะครับ ไซส์ขนาด 4 ตัน มีเก๋งบูมตรง แท็กยางใบมีด ร้าน 2 รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 459,000 บาท 459,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจและไม่อยากพลาด สามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขาย 0616960160 0616960160 และลูกค้าจะไม่พลาดรถขุดรายการนี้นั่นเองครับ ร้าน 2 รถสวยสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ สามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ